คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สาธุสาธุ
จะให้เฮ็ดจั่งใดแม่ก็ได้เว้านำเจ้าที่เจ้าฐาน
จ้ะได้ยินว่าคุณแม่ฝันว่าซั่น
ค่ะ
ก็เลยอยากถามความฝันของคุณแม่เนาะจ้ะเพื่อสิเป็นโชคให้ลูกให้หลาน
ค่ะ ค่ะ
จ้ะคุณแม่ฝันแต่มื้อใดนี่จ้ะ
ได้สองเฮ้ยมันก็ได้สองคืนสามคืนแล้วสี่มื้อแลงนี่เด้
โอ้สาม
แล้วก็บ่ฝันมาเลยสี่มื้อแลงมื้อแลงนี่นอนก็เป็นสี่แม่ขีดไว้อยู่แม่ฝันมาแม่ก็เลยบอกพ่อจำ
อืม ค่ะ ฝันแล้วบัดนี้ฝันมาปะได้สามคืนแล้วก็บ่ฝันอีกแม่นบ่ค่ะคุณยาย่
บ ลูก
อืม
ซื่อๆอยู่ แม่ฝันอยู่บ้านมหาชัยผู้ใดบ้านเลขที่69ผู้ใด
โอ้ฝันอยู่พุ่น
ค่ะบ่ได้ฝันอยู่ภูแขกเฮาเด้
ฝันอยู่บ้านเลขที่69
บ่อนเฮือนลูกสาวพุ่นลูกบ่อนอีหล่าเอาบักสลีไปให้คุณแม่
บ่ค่ะ ไปนอนนำ ค่ะ
บักข้าวโพด
ฝันคือคุณยาย
เอาสมมุติว่าอีต่ำลูกเพิ่นมาเนี่ยสามมื้อ
ค่ะ
แล้วก็สี่มื้อแม่ก็นอนผู้เดียวอยู่เฮือนแม่เด้
จ้าคุณยายไปนอนบ้านลูกสาวก็เลยฝัน
ก็บ้านลูกสาวแล้วฝัน
ฝันว่าจั่งใดคุณยาย
ฝันว่ามันก็ขอนสิแจ้งอันหันก็ยังบ่แจ้ง
จ้า
ข่อยเขามาเอิ้นใช่ไหมก็คนเคยเอิ้นใส่กันเนาะ
ค่ะ
คนไทบ้านอีแม่หั่นล่ะมันก็สิลูกหนึ่งสองลูกนี่ล่ะอันนางอันนั้นก็ได้เพิ่นว่าจังซี่ยายยายเพิ่นว่าอันเลขออกแล้วเด้ออกตัวใดบาทนี่ข่อยว่า
ค่ะ
25เฮ้ยข่อยบ่ได้ซื้อข่อยเซาแต่ดนแล้วอีหลานเขาเอิ้นใส่ยายยายข่อยว่า
ค่ะ
อ้าวเลขมันก็มาออกข่อยว่าเพราะว่ายังอยู่หลายมื้ออยู่มันออกแล้วยายว่าซั่น
อืม
อีนางนั่นก็บ่แม่นคนเป็นๆเฮาบ่แม่นคนตายคนหยังเฮาก็เบิ่งสิลูกหลานข้างเขาเคยเอิ้นใส่ข่อยนะหลายคนลูกหลานก็จักเป็นไผมันก็สิลูกหนึ่งสองลูกนี่น่ะ
จ้า ค่ะ
ยายเหรอว่าแม่เหรอว่าเอ๊ะกันบ่ได้ซื้อแต่โดนแล้วได้สิตัวว่าจังไดออกก็ออกแล้วเฮ้ยคือยังหลายมื้อแล้วอันนี้คือยังหลายมื้อแท้เธอสิเลขสิออกกันว่าจักแล้วมันออกแล้วเดี๋ยวนี้25เพราะว่าบอกอีแม่แค่นี้
ค่ะ
แล้วเขาก็ไปหั่นนี่ให้ออกก็ออกแล้วกันบ่ได้ซื้อเฮ้ยกันโดนแล้วนี่มันว่าแม่ว่าก็เลยมาบอกให้พ่อตำฟัง
ค่ะอืมเป็นเงิน
ตื่นมาลูกชายเพิ่นก็มา
ในฝันน่ะเป็นคนฮ้องใส่แต่ว่าผู้ที่ฮ้องใส่เพิ่นยังมีชีวิตอยู่เพิ่นยังบ่ตายแม่นบ่ค่ะ
โอ้ยก็มีชีวิตแล้วมันก็ลูกหนึ่งลูกที่ข้างๆเขาเคยเอิ้นฉันประจำลูกหลานเขาก็ว่ายายฉันสิจักเป็นไผมาแล่นเติบๆมาใส่ข่อยข่อยก็เลี้ยวเบิ่งยายยายเฮ้อข่อยก็เลี้ยวเบิ่งมันเนาะก็คนเป็นๆนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
ออกแล้วได้เลขยายออกหยังแล้วเฮาว่า25ให้เฮาบ่ได้ซื้อเดี๋ยวนี้เฮาบ่ได้ซื้อแต่โดนแล้วซื้อหวยนะแม่ว่า
จ้า
ห้อยออกก็ออกแล้วข่อยว่า ออกแล้วเด้อยายว่าซั่น
อืม เพิ่นแล่นมาฮ้องใส่ยาย
25 มาบอกคักๆนี่แล้วบอกว่า
จ้า
มันก็บ่ได้ว่าซื้อเด้อยายซั่นมันว่าข่อยมาบอกเจ้าเลขมันออกแล้วเอ้า
นี่ อ๋อ
ก็คือยังหลายมื้ออยู่อีแม่ว่าเลขคือออกเฮาบ่ได้ซื้อข่อยว่า
ค่ะ
เพราะว่าข่อยชอบซื้อเลขมักเลขมันก็เลยมาถามมาเอิ้นใส่ข่อยอีนะ
ค่ะแต่ว่าช่วงนี้ยายบ่ได้เล่นโดนแล้ว
หวยก็บ่ได้หลินหลายงวดแล้วข่อยเอาเงินมาสำระหลานสาวข่อยนี่หลายงวดแล้ว2-3งวดแล้วแม่บ่ได้เล่น
ค่ะ ค่ะ
นี่หลานสาวอยู่นี่
ค่ะ
เหยียบ1,000 บาท
บ้านนี้ก็คือ
บาดนี้แล้วมาฝันไหมบาดนี้มาฝันข่อยว่า
อืมมา
ซื้อเลขอยู่บ่มื้อใดเนาะกูเศร้าแล้วกูคือมาเว้าจังซี่อีกเอ๊ะกูฝันบาดนี้เพื่อนคนมาเล่นบาดนี้เพื่อนคนข้างๆหั่นล่ะ
ค่ะ
เฮ้ยว่ะ มันสิมาเล่นซุมื้อซุมื้อเฮือนกับใครข้างกันหั่นล่ะกับอีแม่
มาเล่นนำคุณยาย
จ้ะ
คุณยายเว้าสู่เพิ่นฟังบ่บัดนี้
ข่อยเลยว่าจังซี่เว้ามัน จังซี่ล่ะเนาะมาเล่นข่อยเลยว่าเฮ้ย เฮาเพิ่นคือฝันเฮ้ยหมอนี่เฮาคือเศร้าเลขแล้วแม่นอยู่หมู่เศร้าแล้วหมู่บ่ซื้อเพิ่นว่าคุยกัน
ค่ะ
เฮ้ยผู้แม่นเขาสิมาให้โชคบ่เฮ้ยหมอนี่บ่ซื้อเบิ่งบ่เฮ้ยงวดนี่ว่าซั่นเพื่อนว่า
ค่ะ
ก็จังว่านี่แหละเฮ้ยหมอนี่ก็เอาเงินให้แม่ก็สิลองเบิ่งอยู่บ่ว่าบ่ลองข่อยก็สิลองตัวเดียวนี่ล่ะ
ค่ะ
แม่ดอกคิดจังซี่เด้อลูก <coughs> ข่อยเลยเว้านำเพื่อนเนาะผีคนตายมันต้องหน คนดีหนขึ้นบ่เฮ้ยหมอว่าเพิ่นน่ะก็มักเลขคือกันเพื่อนข่อยนะ
อ๋อ อ๋อเพิ่นว่าผีบอกหนคนบอกขึ้น
อีแม่นี่ล่ะเว้าอีแม่ตีให้เพิ่นฟัง
จ้า ค่ะ
คือมีหยังคันแม่เว้าออกแล้วเขามันสิจบโลดเพิ่นน่ะ
ค่ะ
แต่ว่าหมู่ก็บ่ได้ซื้อมางวด2-3งวดแล้วล่ะเฮ้ยเพิ่นว่า
ค่ะ
คุยกันมึงอย่าแยกออกจากเดียวมึงแยกกับอีแม่
คุณแม่สิหนขึ้นแม่นบ่เพราะว่าผู้มาบอกน่ะเพิ่นเป็นคน
ค่ะ
เพิ่นบอกเพิ่นว่าเลขออกแล้ว25
เพิ่นมาบอกข่อยมันเป็นคนย่างยกยกยกนี่แหล้วมันเป็นผีตาย
จ้า บัดนี้คุณแม่สิหนขึ้นเป็น26บ่จ้า
ค่ะในความคิดอีแม่
ค่ะก็เลยคิดว่าสิซื้อ25 26
จ้า
แต่ว่าที่คุณแม่ฝันไปนอนฝันอยู่บ้านเลขที่ใดก็
69
บ้านเลขที่69แม่มักบ่ตัวนี้
ของลูกสาว
69 อันบ้านเลขที่
มันออกเรื่อยเลยลูก เลข69นี่ก็สิซื้อทับๆไว้อยู่ดอกจังไหม
อ๋อแต่ว่าที่สีนั่นก็คือ25 แล้วก็ร่อง 26กับ 69
ค่ะ อันอีหลานมาเอิ้นใส่ข่อยนั่นอีแม่ลูกอ่อนมาเอิ้นใส่ข่อยว่ายายยายเลขออกเลยเด้อ25เจ้าซื้ออยู่บ่บ่เขาบ่ได้ซื้อกันบ่ได้ซื้อ แม่ว่า
ค่ะ
ทางแม่เว้าจังซั่นเนาะน้องลูกน้องหลานกันบ่ได้ซื้อกันเศร้าแต่โดนแล้ว25ยายมันออกแล้วนะยายเอ้ามันก็ยังหลายมื้ออยู่เฮ้ยเพื่อเลขสิออกมันคือออกแล้วอ่ะ
จ้า
มาบอกแล้วเราเล่นตึกๆมือลูก
ค่ะ
อีนางอันนั้นก็ได้
ค่ะ
ก็เลี้ยวเบิ่งมันเนาะเอ๊ะ มันแต่เก่ามันมีแต่จะผีได้มาเข้าแม่
อืม
คนตายได้มาเข้าอีแม่ส่วนมาก
แต่กี้ที่เคยถามคุณแม่มีแต่เพิ่นผู้ตายไปแล้วเนาะแม่เนาะ
ไม่ โอ้ยหลังเทื่อเขาเด้หลังเทื่อเขาเด้คนตาย
ค่ะ
อ้าวแม่ว่า
แต่ว่ารอบนี้เพิ่นเป็นคนเป็นนี่ติ
คนเป็นอีหล่ะ
อืม
เขาเคยมาเล่นนำยายคนกายไปกายมาเขาก็เอิ้นไอ้หยังยายกินข้าวเขาสิถามแม่น่ะนะคนมันบ้านเดียวกันมันก็เว้าภาษาบ้านอีแม่นี่นะเขาก็บ่ได้เว้าลาว
จ้า ค่ะ
เลขออกแล้วเด้อเลขออกแล้วเด้อ25ไม่ คือสร้างว่าเธอออกก็ออกแล้วเฮ้ยเฮาบ่ได้ซื้อว่ะแม่ว่า
อ๋อ อันนี้เว้าภาษาบ้านบ้านบ้านเฮาภาษาผู้ไทยเนาะ
ค่ะอีแม่ก็เว้าภาษาบ้านอีแม่แม่ก็เว้าผู้ไทย
ค่ะในฝันกับเว้าถามกันแบบนี้เนาะแม่เนาะ
แม่นข่อยสิเว้าไทยกับลาวสับกันดอกเว้ากับลูกกับหลานน่ะ
จ้า
เขาก็เอิ้นใส่แต่เขาก็ว่าคุณยายนั่นนั่นนั่นนี่ คันแม่นเบิ่งคักๆนะมันก็มาบอกย่างมาบอกแล้วก็รีบกลับเพิ่นก็ได้
ค่ะ
อ้าวหมอนี่บ่คือมาจังซี่ข่อยก็จ้างมื้อเช้ามาก็เพื่อนข่อยมาข่อยก็เว้าให้มันฟัง เฮ้ยเพื่อนว่า บ่แม่นเขาสิมาให้โชคมึงมันแม่นบ่เฮ้ยหมอนี่ ซื้อไว้เฮ้ยอย่าว่าจังซั่นจังซี่เพิ่นว่าเฮาจะเอาอยู่ดอกเฮ้ยว่ามื้อนี้ก็มาแต่เช้าหาข่อยเพื่อนข่อย
ค่ะ
อืม เพิ่นละว่าคือว่าเอาแนวกินมาอยู่หลานซื้อมาอย่าไปซื้อไก่แล้วมายุ่นน้ำเฮานี่ว่าอย่าไปซื้อไก่ว่ะ
อืม
ซื้อน้ำเฮาแล้วก็ขอละ10แล้วก็ซื้อเอามาแหนมนี่แล้วก็พาภาคเดียวก็เลยเห็นหลานสาวมาหลานสาวมาส่งยาย
จ้า
เพื่อนแม่
ค่ะการสรุปตัวเลขความฝันคุณยายคือ25ที่เพิ่นว่าเลขออกแล้วเด้อ25เนาะค่ะบัดนี้คุณยายก็เลยว่าเป็นคนมาบอกก็เลยสิขึ้นเป็น26
ค่ะค่ะ ในใจอีแม่นี่
ค่ะบัดนี้
เขาบ่ได้บอกให้ขึ้นแต่อีแม่ขึ้นเองอันนี้จ้ะ
จ้าจ้าในใจของคุณแม่บัดนี้บ้านเลขที่ที่แม่ไปนอนบ้านเลขที่69
บ้านลูกสาวหลังนี้ล่ะหลังนี่ล่ะ69
ค่ะ กับเผื่อไว้จักหน่อยแต่ว่าตัวเน้นๆก็คือ 25เนาะคุณแม่
บ่หักสิซื้อหักสิซื้อเลยอันที่อันอีหลามาเอิ้นว่าอันซื้อแล้วบ่ยายเลขออกแล้วยายนั่นอีมาเว้า25
จ้าค่ะ
แค่นั้นลูก
จ้าประเด็น คุณยายให้พร FC ผู้ที่เพิ่นเบิ่งคุณยายนะจ้า ให้พรเพิ่นแหน่บัดนี้สำหรับตัวเลขความฝันของคุณยายนี่แหมเพื่อเพิ่นนำไปลงทุน
ก็ให้เท่านี้จ้า
สรุปตัวเลขของคุณยายมี 25
เนาะบ่ว่าก็ได้โอ้ยอย่าโทษอีแม่เด้อว่าจังซั่นหามันจังซั่นจังซี่เด้อลูกเด้อ
ค่ะ
แม่นแม่ก็เว้าตามความฝันเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
โอ้ยคันซุมลูกเอาไปซื้อไปนั่นก็ให้ลูกถูกซ้อนอันใดก็ได้ให้มันเป็นจัง สมความลูกหลานมาเอิ้นใส่มาบอกเด้อล่ะเอ้ยอันใดก็ได้ลูกหลาน
ค่ะ
แม่คันบ่ฝันแม่เว้าบ่ได้เด้ลูกเอ้ยเว้าบ่เป็นเด้
ค่ะ
อันนี้เว้าจ๊ะเลยนี่ข่อยว่า
ค่ะฝันเพิ่นมาฮ้องบอก25
ค่ะ
เนาะค่ะ
ข่อยก็เพื่อนก็มาเนาะยามเขามาพอดีแล้วเฮ้ยว่าเฮาสิเล่าความฝันเพิ่น